ใครดำน้ำชนะผมมาผมให้ห้าร้อยเลยไม่กลัวหรอกเป็นทหารเก่า
พูดแล้ว เออ เอา
เอายัง
โอเค
หนึ่งสอง
มันตายแล้วมั้ง
หนึ่งอุ้ยเก่งมากเลยตัวเองเก่งมากอีเบนมึงเก่งมาก
เบนจริง
อุ้ย ไป
เอาเบน
เอา
โอ้ย
เอาเรียบร้อย
อ้าวอ้าวยี่โก
เอาดู
งยี่โกงนี่หว่า
โอ้โห
อุ้ยนี่ขนาดพลเรือนนะเนี่ย
เอาเรื่อง
ตาเลยครับทุกคน